นี่ครับผู้เบามาขายปองเบียร์ครับมื้อนี้ อันถุงหนึ่งมี240กระป๋องครับ นี่240กระป๋อง ถุงละ48บาทครับ ผู้ใดสนใจก็ถามได้ครับเพิ่นมีรถไปเอาเลย มีรถไปรับ
הוא בעל הבית? למה אתה לא בעל הבית?
จักบาทนี่ได้จักบาทเนี่ย ว่า
בגלל זה ככה, אה?
เออ
זה מה יש.
ตัว มา number จ้าฮูโฮเซ number จ้า
<laughs>
speak number telephone
0
เอฟ
5 4
ครับ ขเมรอาราบา
5 9
ขเมรเตชะ
4 0
อาราบาเอฟ
4 9 2.
อาราบาเตชะสเต็ม
כן.
มาเนม
אופיר.
ออฟฟี่ออฟฟี่ปองเบีย
נתיב העשרה.
เดวัสคัสลาแถวนี้ที่ปูแถวอาจารย์
אתה יודע נתיב העשרה?
อ๋ออยู่เดียว
אני לא אשקלון.
ผู้ใดสนใจโทรหาเพิ่นได้ครับ
אשקלון גנב, אני לא גנב.
กันนะครับ
אשקלון?
นี่ครับ
אולי, אני לא יודע.
สนใจติดต่อเพิ่นได้ครับ240กระป๋อง48บาทครับ ขายปองเบียร์มื้อนี่ อันนี้ประมาณเครื่องปีนี่แหละเครื่องปีถึง8เดือน6 6 7 8เดือนครับ7-8เดือนขายเท่านึงปองเบียร์หาปองบาทครับ หาปองบาทครับพี่น้อง ผู้ใดมีเก็บไว้เลยครับ ปองกาแฟปองบู ปองกาแฟเบอร์ดีบ้านเฮาเพิ่นก็เอาครับนี่ เก็บนับรวมกันเลยครับ เต็มรถเลยพูดล่ะโอ้หลายครับ มื้อนี้ประมาณจาก40ถุงนี่ล่ะ40ถุงก็ประมาณ 2,000 เช็คครับ ที่ขนไปเบิดบ่อังกาลามันนี่ เอา นี่ครับขายปองเบียร์ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาขายปองเบียร์ครับ อันโมเมนไว้กินเดือนเดียวเด้ครับพี่น้องนี่อันหลายๆถุงนี่ กินคนเดียวเตี๋ย ปองเบียร์ครับปองเบียร์ขายปองเบียร์ครับแรงงานไทยในอิสราเอลก็นี่แหละอยู่ได้น้ำปองเบียร์นี่แหละโมเมนต์กินเบียร์เด้
หาลักของเบียร์ขาย
เออ ได้หลายเป็นไหนเกาะเจ้าขายปองเบียร์ได้หลายเป็นไหนมื้อนี้
อันนี้ก็800กว่าแล้วพวก
800 800เช็ค
800กว่า
โอ้แย่อยู่
อันนี้ประมาณ400กว่า400กว่าเช็ค